สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับกับผมแหงเตนานะคุณเก็บเหรียญนะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทกุปภบาทต้มเด็จพระปารมินทละมหาภูมิฝนอดะลุนดิในรัชกาลที่เก้าของเราเนี่แหละครับท่านสำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านได้มาตั้งนานแล้วนะครับท่านทำการล้างรอบแรกมาแล้วนะครับ หลังแค่รอบเรีกเองแค่รอบนเนี่ยเป็นสภาพแบบนี้นะครับท่านก็สวยงามอากันอยู่เหมือนกันนะครับแต่ไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับนะดูนะครับยังเห็นรอยดำปีชัดเจนอยู่นะครับท่านเราเรามาดูนครับว่าเหรียญน,นี้เป็นปีปศอ,อะไรจํานวนการผลิตอยู่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สําคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตูกที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับท่านสำหรับวีนซีแล้วนักสะสมมือสมบัติยอย่างผมและพี่ๆเพื่อนน้องๆหลายท่านรอเกินครับคงไม่ค่อยมีกันหรอกครับท่านถ้าจะไปหาซื้อตอนนี้ หาตอนนี้คงลาบากแรงมากแล้วนะครับท่านยุเวินจะไปรับซื้อเขาที่นักเก็ตัวเหมือชีบนะครับเรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับจิวโพนิเกิลอยู่ด้านนอกหรือว่าสีทองสีเงินนั่นแหละครับท่านโอ้ยผมจะเกรจะมั่วเลยเลยเนี่ยหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่านส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับท่านลองล้างมารอบหนึ่งครับมันก็เป็นสภาพสภาพแบบนี้ครับท่านแต่ยังไม่ออกเท่าไหร่ครับยังตมันต้องสามถึงสี่รอบครับมันถึงจะเห็นชัดเจนแลยว่าจะสวยงามขนาดนี้นะครับ ภูมิพลอรุณเาดอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านครับส่วนด้านหลังกอรัชการที่เก้านะครับท่านบปลงมาูกพระองค์ท่านดูนีครับคมชัดเจาะไหมก็สวยงามมากนะครับเนี่ยนี่ครับคมชัดเจาะมากนะครับท่านแต่ยังไม่เห็นชัดเจนเท่าไหร่ครับเพราะว่าเพิ่งล้างมาแค่รอบเดียวแค่นี้นะครับมาดูขอบเฟืองครับขอบเฟืองขอบเฟืองเป็นไงมั้งครับขอบเฟืองเลยนี่โอ้โหสุดยอดไม่เบานะครับนี่ดูสิครับ ผมจัดเจ๋วทีเดียวครับก็สลับขอบเฟืองสลับเรียบนี่นะครับท่านก็มีรไรบุ๋มรอยมี่อยู่นิดนิดหน่อยนะครับท่านไม่มีอะไรมากมามขนาดนั้นครับเห็นไหมก็มีมีอยู่จุดนี้ครับที่จะจุดเด็กกับพื่นตรงนั้นก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับส่วนมากเลยอยู่ที่ขอบเหลี่ยมนี่นะครับท่านดูครับสังเกตดูดีๆนะครับเห็นไหมสวยงามจริงครับนี่ครับโอเคมากครับสวยงามครับเรียนนี้ครับมาดูด้านหลังครับเป็นปีพศเลยนะครับเนี่ยด้านหลังนะครับนี่ครับประเทศไทยครับอักษรบิว 3ามตัวเชิกันอู่ตัวที่สีห่างออกมาที่หนึงะครับท่านสำหรับอักษรเดียนี้ทำขึหนมาเพื่อผู้พิการตางสายตานะครับจะได้เอามือรู้ลวกคำดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับพอ2องพันห้าร้อยห้าสิบดกัตันสองห้านงนะครับเหรียญนี้ไม่ได้ติดอยู่หนึในสิอันดับที่หายากนะครับท่านดูท่าทานจะผลิตเยอะพอตมควรนะครับท่านสุดตรงกลางคือภาพปางวัดเอรุล่าบาราตลงไบนี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาในล่างถึงสิบบาทไทยแล้วก็สิอาลบิครับ สำหรับปีพศสอง1นี้นะครับท่านความกว้างของเหรียญอยู่ที่26ม mm, ิลิเมตรน้ำหนัก8ปจุด5กรัมนะครับท่านจำนวนกานรผลิตนะครับอยู่ที่โอ้โห و, เยอะมากๆแลยครับปี2551นี้นครับ1 7 9่งร้ยล้านหนึ่งแสหเหรียญนะครับท่านย้ำอีกทีนะครับ1 7 9่งร้อยล้านหนึ่งแสนหเหรียญนะครับท่านโอ้โห و, เยอะมากครับร้อย เกือบจะเก้ากกร้านก,ากว่าๆเลยครับท่านในระดับยูนซีนั้นก็ให้ยู่ซีเหลียนละห้าสิบาทเท่านั้นเองนะครับท่านเพราะว่าผลิตเยอะมากครับท่านห้าสิบาทผมคิดว่าก็หรูนะครับถ้าเป็นยูนซีนะครับสูญเลียนที่ผ่าน้นใช่หรือครับตรงกับที่ละละยี่สิบถึงยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับ